สุขภาพแข็งแรงนะอย่าเจ็บอย่าจนลูกรวยๆเฮง
เชฟไปเร็ว
สุขภาพการแข็งแรงงานการเจริญรุ่งเรืองสุขภาพ
แม่แข็งแรง
พลอยไม่เอาลูกพลอยไม่เอาเช่เช่ไม่เอาลูกเดี๋ยวพลอย
แป้ง
แป้งไหนอ่ะ
เอาน้ำดอกไม้
ขา ผมมา
น้ำหน่อย
ขา
เอาน้ำใส่มือหน่อยอ่ะ
เฮ้ย ไอ้จ้า ถอนเท้าด้วยนะใส่เท้า
เร็วๆลูกคนอื่นก็คอยอยู่ มันต้องใส่น้ำหน่อยลูกมันถึงจะเนี่ย
ถอนเท้าเท่าไหร่ ถอนเท้าใส่ไม่ได้นะ
รวยทำอะไรสุขภาพแข็งแรง
ไปลงไปเนี่ยจับมือพ่อเลยทีเดียวเลย
ได้มาเนี่ยเรียงเลยถอนเท้าอ่ะ
สุขภาพแข็งแรงนะ
หนุ่ยเข้าไป
ลูกหลานไปนาน
พลอยพลอยถอยมาลูกพลอยหนูว่าถอยถอย พลอยขึ้นไปข้างบนก่อนหนู
น้องควายขึ้นไปเดี๋ยว
ๆมาเช่มามาเยายป๋องเร็วยายป๋อง
รวยๆสุขภาพแข็งแรงทำอะไร
พลอยนั่งที่บันไดรอก่อน
แข็งแรงนะแม่นะ
เร็วรวย อย่าเจ็บอย่าจนนะอย่าดื้ออย่าด้านนะละกันแค่นี้พอ
โอ้ยมีไหนอะต่อหัวลูกไง
ต้องตอบให้รู้สึก
เอาแรงๆเลยยายป๋อง
ต้องตอบให้รู้สึกลูก
เอานี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวจับทำเอง เอาใหม่ไป ตัดก่อนไม้หน่อย
เรียนหนังสือเก่งๆนะลูกสุขภาพแข็งแรงทำอะไรสมความปรารถนารวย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  ปวดไอ้นี่เข้าตาเลยแป้ง
ถ้าวันไหนบนบ้าน
เรียนหนังสือเก่งๆนะลูกนะ
พอละพอละทำไม่ดีทำไม่ดีเดี๋ยวคนถ่ายหน้าไม่สวย เดี๋ยวนิดเดียวทำสายตาได้ตาบอด พอแล้วลูกพอแล้ว
ตาก่อนค่ะ
แก้ม
โอเค
เรียนหนังสือเก่งๆนะ รวยๆนะอย่าดื้อนะลูกนะรู้เปล่า
เจ๊บอกหลับตา